แล่น แล่นเดี๋ยวนี้ บักหมาน้อยมึงเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีทุกคนทุกท่าน พอเด้อบัดนี้เอาลงไฮ่ลุ่มพู้น พอได้เวียกอยู่เด้พี่น้องเอ้ย จิกมาใส่แล้วได้บ่ได้ให้มันนั่งสบายได้ เออ มาโคนไปอีอ้วน เอาลงไฮ่ลุ่มพู เออ ไอ้แค่น่ะมานอนแต่เมื่อคืนนี่ ยายลงไฮ่ลุ่มเด้อลงเด้อ โอ้นี่อ้วนกูเมื่อยบ่เนาะหรือจั่งใดเนาะ อีหนาวมึงเอ้ย เอาลงไฮ่นา <laughs> ใช้แรงงานเด็กวะ ใช้มันเบิดแหละ เดี๋ยวมันใหญ่มาเดี๋ยวมันสิบ่เป็นเวียก มันสิสบายโพด มันเป็นลูกคุณหนูบ่ไม่ได้ เออ ลูกชาวนามันต้องทำเป็นทุกอย่าง สิมาแบ แบมือขอเงินอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าอยากได้เงินต้องแลก ต้องทำงานแลก จ้างดำนาพี่น้องมื้อนี้ มันเป็นจั่งใดแท้ จ้างดำนาวันเท่าใดจ้า หลายคนก็ถาม เราจ้างปกตินะวันละสามร้อย วันละสามร้อยก็ขอโทษนะจ๊ะ บ่แม่นว่าสิมาแปดโมงแล้วขึ้นสี่โมงแลงได้วันสามร้อยนะ วันสามร้อย ดำหกโมงเช้าขึ้นหกโมงแลงนั่น ดำหกโมงเช้าขึ้นเที่ยง ลงบ่าย บ่ายครึ่ง ขึ้นพักเที่ยง แล้วก็บ่ายโมงครึ่งก็ลง บ่ายโมงครึ่ง ครึ่งลงแล้วก็ขึ้นหกโมง อันนั้นให้สามร้อยเต็ม สามร้อยบาทนั่น อันนี้พากันมาถามสิจ้างวันเท่าใด ปานบ่เคย คือเบิ่งปกติเราก็จ้างส่ำนั้น มาสวยสวยนะ มึงก็เอาไปแค่สองร้อยแค่นั้นแหละพอ อืม มาสายอยากจะได้วันสามร้อยมึงฝันไปเหอะ ฟ้าวขนไปคักแหละเนาะ ทำท่าแอบสะตอ บ่อยากถูกน้ำ ย้านเปื้อน พี่น้องเอ้ย บ่ได้แท้มักเล่นน้ำ โอ้ย ไป <laughs> พ่อบอกให้เมือบ่ได้ยอมอยากเมือเดะนี่ได้ บอกว่าเมือถอน เดี๋ยวเขาสิคิดฮอด เขาคิดฮอดอยู่ เมือเด้อมื้อนี้เด้อ นี่แหละ บ่มีให้ฮะละเมือซื่อๆ เมือเฉยๆบ่มีเอาหยังให้ อย่ามาต่อรองบ่มีผักกอบผักดากหยังดอก หือ มาต่อรองคันสิเมือก็อยากได้นั่นอยากได้นี่ วันแรกของปี ปีนี้ ย้อนเวลามาจนวันที่ยี่สิบสองมิถุนาพี่น้องเอ้ย ปกติน่ะแต่ละปีก็บางปีก็แล้วไปแล้ว แต่ว่าปีแล้วนี่เกือบแล้วเลยเดะ เพราะว่าเราเฮ็ดนาบ่หลาย
น้องคุณอาบทอะไรอยู่คนเดียว
กำลังร่ายเวทมนต์อยู่
อืม คือบ่พากันขุดแจ๋นี่
คือบ่ขุดนะคะหลานสาว
เอาอะไรขุดคะเอานิ้วเหรอคะ
นิ้วนั่นแหละค่ะลูก
ไม่ตายเลยเดี๋ยวปากคุมแจ๋ให้
น้องสละสาวเอื้อย ค่ะ หนูทำอะไรคะ สอบเสร็จแล้ว
อืมดำหน้านี่แหละค่ะสอบเสร็จแล้วก็
อืม
มีเวียกเดียวนี่แหละ
ก็สิมาเรียนต่อ
แม่น
อยู่บ้านน้องแต่นี่
แช่ไปเลยจ้ะ
เอ้า
ขี้คร้านไปทางใหม่ขี้คร้านให้ใบง่าย วัฒนาดีดำหน้าที่เนี่ย
เป็นหยังจั่งว่าบ่ถนัด
เคยไปดำหน้าห่างเฮ้ย
โอ๊ย
ที่แล้วมันกะจี้กระโจจะได้จังหนึ่ง
อย่าใส่หลายเด้อ อย่าใส่หลายเด้อ สองต้น มาอยู่โฮม เออ บักดำมันลงไปไถนาเลย ไปทักทายน้องกันดีกว่า มาดามเอื้อยไปไสแล้วนี่
มันขึ้นไปเอาหน้ามาสิ
น้ำเราละบกเบิดเลยเนาะ ป๊าดโตมันสิแดดหรือมันสิหยังเนาะมื้อนี้เนาะ อีการ การ เอา กะแนมมาหน่อยกว่า เอาหมวกออกดู ลูกสาวเอาหมวกออกทีสิคะ อื้อหือต้องมั่นค่ะ ต้องมั่นใจนะลูก อีน้อย มึงมาสอนลูกสาวหน่อยดู
อะไรเจ๊
มาสอนมันมั่นใจแน่ <laughs> มันบ่มั่นใจ
อะไรก่อน
มันบ่มั่นใจนี่
แอกเอ้ยปากมันชูใจให้หน้าหน้าหน้านะ
อืม เออ ลงไปสอนลูกสาวนี่
เธอจงทำไมอ่ะ
เออ <laughs> ลูกสาวบ่มั่นใจเลยนะ
มั่นสิคะหนู
เออ
มันนาค่ะ
<laughs> มื้อนี้มีแต่กะเทยมาดำนา มื้อนี้ มีแต่กะเทยมาดำนาพี่น้องเอ้ย เออ ทีมโลกาเราอยู่พู้น จะไหวไหมสู น้องหยังเกาะ น้องหมิว น้องหมิว น้องเยี่ยม น้องมอส น้องดีแทค อันนี้ก็น้องเจ้
หืม
น้องเจ้ดำ
อุ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
จะเป็นนอกแล้วค่ะละอาดนั่นน่ะ
อือ ว่าสิขออันน้ำนำเจ๊หนวกอยู่ เพราะว่าคันนาผัด
ต่ำกว่า
เออ คือเป็นจั่งซี้เฮ้ย เฮ้ย เอ็งน่ะว่าสิขอให้นั่นแหละเป่งลงมา มันหั้งอยากบกแล้วบ่พอได้เท่าใดดอก ก็เลย โอ้ บ่เอาดีกว่า เจ๊หนวก อือ
มันน่าก็ต่ำ
ข้อยก็สิเอาตัวนี้เพิ่นสิเป่งไปไสบัดนี้ คันนามันหลุด
นี่อาปิงจะให้นี่ก็ได้
มันหลุดกัน ได้อยู่เพิ่นบ่ได้เว้าตั้งแต่แรก บรรยากาศดีมากเลยทุกคน
นะครับน้อง
เอาก้าลงแช่น้ำไหมลูก เร็วๆ น่ะเอาลงแช่น้ำนะ ไปไปลูก ต้องใช้งาน อย่าสมัครคือ ปลดเกิบนั่นแหละลูกปลดเกิบนั่นแหละ เออ เอาลงน้ำนะลูกนี่เนี่ยบอลมันอยู่สูงๆนี่ เออเอาลงแหละเออ เออเอาจุ่มลงจุ่มลง อืม ไผก็บ่อยากมาแหล้วแบบว่า เขาก็ไปทางอื่นนั่นแหละ อือ บ่ได้จ้างแพงๆเขาก็ไป คนงานก็ได้ เราเราบ่ได้หานะเราบ่ได้บอกอีก บ่แม่นว่าเราบ่ง้อ อั่น คนมาดำดอก จัก จักสิว่าแนวใด คันสิไปหาเพิ่นเดี๋ยวสิไปว่า เออ สิถามเราอีกว่าจ้างวันเท่าใด เออ คนงานน่ะเขาต้องถามเป็นปกติอยู่แล้วว่าจ้างวันเท่าใด เดิมทีเขาก็จ้างวันละสองร้อย เขาอยากได้วันเท่าใดซะ โตมาสวยเพิ่นอยากได้สามร้อยติ ก็ฝันไปสิคะ โดย เอาลงไปลูกหล่าเอาลงไป พ่อน้องแคนมาเลยเทิง ขี่รถจักรมา มีเด็กมาเพิ่มสองตัวพี่น้อง เออโอ้ยได้เรื่องว่ะโอ้ยสิได้กินขนมแล้วมื้อนี้ โอ้ยได้กินขนมแน่นอน ยกเว้นอีอ้วน ยกเว้นอีอ้วนสิบ่ได้กินนำหมู่ ปวดสมองเดะสะอีนาวมึงเอ้ยปวดสมองอิหยังอีกแล หือ เอาลงแส่ดีๆพี่ๆๆๆมาขนพี่เร็วๆ โอ้ยได้เรื่องได้เรื่อง อืมสิได้กินขนมเอ้ย แม่น้องแคนมาแล้ว แพตตี้บ่ได้มานำบ่เนาะ
มามา มาเบิด
อืม แน่มาแล้วบาดนี้เต็มเลยบาดนี้ทั้งตะกร้าก็มี ตะกร้าไผแหน่ผู้หนึ่งน่ะลูกสาวบ่
หลายคนนะหนูบ่ได้ไปส่องเบิ่งจักจะไผ
<coughs> พ่อน้องแคนพู้นอยู่แจพู้น อย่าใส่ร้ายเด้อ สองกีบสองกีบ อืม พี่น้องเอ๋ย อืม เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ไว้พ้อแล้วก็เจอเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เบิ่งชมคลิปเด้อ ไว้พ้อกันใหม่ สบายดี